ความคิดแล้วล่ะมันไม่มีเพลงอื่นแล้วล่ะ ภาษาไทยใช่ไหมไม่ได้แกะมาดิ
ยังโสด
เพลงผมเองอะไรนะ
หยุด
เพื่ออะไรหมายถึงว่ามายืนตรงนี้เพื่ออะไรใช่ไหม เพื่ออะไรของใครของไบโอนี่ใช่ไหม
เออของพี่ต๊อบ
เป้เหรอ พี่เบนเพื่ออะไรเคยฟังไหมเพื่ออะไรเพื่ออะไร ตื่นนำนำรถนั่นชักเดี๋ยวขอขอเข้าเข้าโหมดปกติก่อนเดี๋ยวเราค่อยเละนะ อยากฟังแบบปกติหรือแบบไม่ปกติครับ ขอเสียงขอดูมือคนที่อยากฟังแบบปกติครับ ขอดูมือคนที่อยากฟังแบบไม่ปกติครับ อยากให้แต่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ขอดูมือคนที่อยากให้แต่งเกี่ยวกับเรื่อง อะไรกำลังดังครับ การถูครับ การเมืองครับ ตำรวจอยู่นี้นะครับ อะไรนะจ๊ะ อะไรนะ ผมพูดอะไรนะ แบล็คฮอคเหรอ คุณก็อยู่ตรงนั้นอยู่ใต้ร่มไปอะ แต่ผมเนี่ยแสงส่องทุกทางเลย เอาเรื่องอะไรดีตอนอะไรกำลังคิดอะ อะไรนะ จ้าคิดมากปามี่ ขอบคุณมากเลยสักหน่อยใช่ไหมคนนี้เป็นคนอัดใช่ไหมไม่ใช่โอเค เราแบบปกติไปก่อนแล้วกัน
ตกทีไปหรือเปล่า
แย่มากเลยเนี่ย
ยังเดินผ่านทุกวัน
ท้ายก็ร้องแบบเดิม
ที่ที่เราพบกัน Circle ครั้งนี้ครั้งแรกคงต้องเบล ต้องมา Circle แถวนี้ โคตรไกล จึงอยากจะขอฝากเพลงนี้ก่อนจะแยกย้าย เพราะว่าละไม้ว่าเราจะไปกันไม่ไกล จบเพลงนี้คงต้องหลี และก็คงต้องหนีไป เพราะว่าในใจไม่มีอะไรเล่นให้คนฟัง อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้เพื่อวันไหน ผมกลับมา ที่ Circle แห่งนี้ผมจะนึกขึ้นได้ว่า คนดูวันนี้มาล้นเลย มาผิดวันใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่โจกล้องนะ อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ เพราะตั้งแต่ ออกอัลบั้มสองอัลบั้มผ่านมา ก็มีแค่วันนี้ ที่คนดูดูแน่นหนา จึงฝากความคิดมากระซิบว่า ขอทุกงานเลย อ่ะแซนว่ะ อยากเจอเธอเหลือเกินยกมือขึ้นมาครับ เพราะก่อนที่เราต้องเดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในเวลาที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจและคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจฉันทุกคนอยากจะฝากว่า
เภสัชเร็ว
เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า
สเวนเซ่อ่ะสเวนเอ็มพีดีกว่า
ยืนข้าง
สเวนเซ่อยู่นู้น
อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉัน
เหมือนเดิมร้องไม่ได้ของคำว่าท้องฟ้าครับท้องฟ้าครับ ท้องฟ้านะ
ฉันจะฝากเอาไว้ที่ตัวอยู่ในพื้นดินและ
รั่ว รั่ว รั่วลีสั่งแล้วเร็ว รั่ว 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 สามสี่ เฮ้ จุฬาน่ารัก
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
ขอบคุณเดอะเซอร์เคิลและคุณดูทุกท่านครับ